โครงการนี้หลังบ้านรั้วเขาสูงนะดูจากคลิปส.แสงทองได้อธิบายว่าถ้ารั้วสูงแบบนี้นะครับลงเสาเข็มหลังบ้านให้แล้วประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะมากดังนั้นผมแนะนำแบบนี้ผนังในห้องครัวทั้งหมดเราก่อใหม่หมดเลยนะครับก่อตั้งแต่พื้นจนถึงหลังคาเลยเบิ้ลผนังออกมา2ชั้นก่อใหม่ดังนั้นกระเบื้องที่เราปูไม่ว่าจะเพื่อนบ้านจะเจาะสักกี่อย่างก็จะไม่ร้าวไม่แตกไม่ร่อนอย่างหลังเนี้ยนะฮะเลือกกระเบื้องเป็นลายไม้เป็นลายไม้ลักษณะลายปาเก้นะแล้วก็กระเบื้องผนังกับเคาน์เตอร์เนี่ยเป็นโทนขาวดำตัดกันเราพยายามเอาแนบชิดที่สุดเพื่อที่จะให้เหลือ space ตรงนี้มากที่สุดนี่เห็นไหมพื้นที่ space ตรงนี้จะมากที่สุดดังนั้นตรงนี้มันจะไม่อึดอัดแล้วก็จะไม่แคบจนเกินไปนะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านโกลเด้นทาวน์2บางแคหลังนี้เลย โกลเด้นทาวน์2บางแคนะครับต้องบอกว่าในเวิร์กเนี้ยต้องเรียกว่าเวิร์กเลยนะเขาเรียกว่าเป็น empire ของโกลเด้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโกลเด้นนีโอโกลเด้นทาวน์นะครับทาวน์1ทาวน์2แล้วก็อีกอันนึงผมไม่แน่ใจว่าชื่อโกลเด้นอะไรที่แบบหลังใหญ่ๆเลยนะทั้งเวิร์กเนี้ยเราได้ทุกโครงการแล้วนะครับจะเป็นโกลเด้นทาวน์1เนี่ยเรามีงานประมาณสัก 4-5 หลังเลยถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ได้งานไปเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วจนบัดนี้นะฮะเราก็ยังได้งานอยู่แต่จะเป็นโครงการที่2ของโกลเด้นนะครับก็คือหลังนี้นี่แหละเป็นการต่อเติมห้องครัวหลังบ้านเป็นห้องครัว2 step ที่มีการกั้นโซนซักล้างแบบพิเศษก็คือท่านเจ้าของบ้านน่าจะช่วยกับทาง project planner เนี่ยดีไซน์ว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าหลังนี้นะครับเป็นงานที่แบบว่าเราดีไซน์และออกแบบนะครับพิเศษนิดหนึ่งในส่วนของตัวเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ในส่วนของโซนซักล้างนะครับแต่ว่าหลังบ้านเนี่ยทำการต่อเติมเป็นห้องครัวหน้าบ้านท่านเจ้าของบ้านบอกว่ายังไม่ทำนะครับก็คือยังปล่อยไว้แบบนี้ก่อนทีนี้ผมก็เลยจะแนะนำว่าถ้าลักษณะของทาวน์โฮมนะครับสุดท้ายแล้วนะครับถ้าคุณไม่ได้ทำหลังคาหน้าบ้านเนี่ยผมบอกตรงว่าคุณจะใช้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยไม่คุ้มค่านะซึ่งบางโซนเนี่ยเขาไม่โดนแดดหน้าบ้านก็จริงแต่เวลาฝนตกหรือเวลาใช้งานต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดการเลอะเทอะเปื้อนได้นะครับแต่เรื่องของเรื่องคือถ้าคุณอยากได้ตัวบ้านสวยๆแบบนี้นะครับก็คืออยากให้คงแบบนี้ไว้ก่อนก็สามารถทำที่หลังได้แต่ทำที่หลังราคามันจะสูงกว่าตอนที่ทำเขาเรียกว่าทำก่อนจะถูกกว่าเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทหรอกเกี่ยวกับค่าแรงค่าน้ำมันค่าวัสดุอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้คุณผู้ชม ต้องบอกงี้ครับว่าบ้านเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบคล้ายๆแบบยุโรปนะครับเป็นสไตล์แบบอิตาลีอังกฤษอะไรประมาณนี้ตรงนี้ก็ให้ความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งในส่วนของโรงจอดรถนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะอย่างตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นการทำที่จอดรถเนี่ยนะครับก็รถก็สามารถจอดได้ประมาณครึ่งคันอีกครึ่งคันก็จะโดนแดดโดนฝนแต่ถ้าคุณต่อเติมออกไปพื้นที่การใช้งานมันก็จะเพิ่มมากขึ้นตรงนี้ขึ้นอยู่กับความชอบละกันถ้าสนใจนะครับสามารถปรึกษาได้ว่าในส่วนของการทำหน้าบ้านด้วยทำหลังบ้านด้วยเนี่ยจะเป็นราคาพิเศษขอส่วนลดได้ไหมขอได้นะครับถ้าไงก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันครับตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่บริเวณหลังตัวบ้านแล้วคุณผู้ชมต้องบอกว่าทุกๆหลังที่ผมรีวิวไปเนี่ย เราก็จะแนะนำที่มีความแตกต่างกันออกไปนะครับบางหลังก็อาจจะซ้ำกันบ้างต้องขออภัยนะครับเพราะว่าลักษณะการต่อเติมเนี่ยของเราเนี่ยพยายามพามาดูหน้างานจริงนะครับแล้วก็พยายามมาอธิบายนะครับว่าแต่ละหลังเนี่ยเขามีความต่างหรือความเหมือนยังไงแต่ในรูปแบบของการทำงานเนี่ยเราทำเหมือนกันทุกหลังเลยคุณผู้ชมลักษณะตั้งแต่ฐานรากเลยอย่างหลังเนี้ยนะครับเขาเป็นห้องครัวหลังบ้านที่มีการลงเสาเข็มมาแล้วนะครับโครงการที่ลงเสาเข็มให้แล้วเนี่ยจะสังเกตง่ายๆเลยก็คือ1ด้านนอกตรงนี้คือด้านในเราก่อผนังใหม่ด้านนอกเนี่ยเป็นผนังเดิมของโครงการเขาจะทำผนังสำเร็จรูปให้ก็คือผนังเขาจะสูงมากอันนี้คือรั้วบ้านนะถ้าคุณเห็นว่าผนังสูงๆแบบนี้ให้คุณเดาไปก่อนได้เลยว่าหลังบ้านเนี่ยลงเสาเข็มเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเขาจะทำผนังสำเร็จให้คุณเพื่อที่จะให้คุณมาต่อเติมได้เลยไม่ต้องมาก่อผนังใหม่หรือถ้าคุณยังไม่มั่นใจให้คุณไปถามเซลล์ผู้ขายเซลล์ผู้ขายเนี่ยเขาก็จะบอกว่าหลังบ้านลงเสาเข็มให้แล้วนะคะเวลาต่อเติมไม่ต้องลงเสาเข็มไม่ต้องกลัวทรุดตัวตรงนี้คุณจะประหยัดค่าต่อเติมไปได้หลักหมื่นบาทเลยเวลาคุณเลือกซื้อบ้านคุณควรถามเซลล์ให้ชัดเจนก่อนหรือคุณสังเกตด้วยตาเปล่าว่าโครงการนี้หลังบ้านรั้วเขาสูงนะดูจากคลิปส.แสงทองได้อธิบายว่าถ้ารั้วสูงแบบนี้นะครับลงเสาเข็มหลังบ้านให้แล้วประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะมากดังนั้นผมแนะนำแบบนี้ทีนี้ในส่วนต่อมานะครับเราต้องทำการวางระบบท่อต่างๆจะเป็นระบบฝาสเตนเลสแบบนี้นะครับนี่ ฝาสเตนเลสแบบนี้นะครับสามารถนะครับขันน็อตนะครับ2จุดตรงนี้นะแล้วก็เปิดฝาขึ้นมารอบๆตรงนี้จะมี O-ring คอยดักกลิ่นอยู่เวลาเปิดขึ้นมานะครับเราก็สามารถ service ได้ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราไม่ต้องตักนะครับตักไขมันออกไปทิ้งแล้วเราแค่โรยผงย่อยสลายพอโรยไปเสร็จปุ๊บจากเป็นก้อนอ่ะมันก็จะละลายเป็นน้ำหมดเลยจุดทุกจุดที่เราทำให้คุณผู้ชมจะเป็นจุดด้านนอกด้านในเรามีหมดอย่างด้านนอกตรงนี้ เราก็จะมีฝาสเตนเลสให้อีกนะครับตรงนี้ทีนี้ในการที่จะวางระบบท่อต่างๆเนี่ยนะครับจุด service สำคัญอันดับแรกสำคัญอันดับต่อมาก็คือจะเป็นจุดพวกระบายน้ำยกตัวอย่างเช่นนี่เลยซิงค์ล้างจานก็ต้องลงบ่อดักไขมันพอเราวางระบบท่อเสร็จแล้วจากนั้นเราทำการเทพื้นนะครับเทพื้นอีกชั้นหนึ่งนะเพื่อที่จะท่อจะได้อยู่ใต้พื้นฝังใต้กระเบื้องนะครับวางระบบท่อเสร็จต่อไปเราขึ้นโครงสร้างโครงสร้างที่เราขึ้นอาจจะเป็นโครงสร้างเหล็กกล่องเราขึ้นโครงเหล็กกล่องไว้ทั้งหมด6จุดตั้งเสาทั้งหมด6ต้นในห้องครัวนะซึ่งจะแยกส่วนกับตัวบ้านในส่วนนี้แต่เราจะต้องยึดติดบางจุดกับตัวบ้านเพื่อที่จะให้เกิดความแข็งแรงนะครับรับประกันเลยว่ามันไม่ดึงตัวบ้านอย่างแน่นอนนะครับทีนี้ในการตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านเนี่ยช่วยไม่ให้ดึงตัวบ้านและก็ช่วยให้เพิ่มความแข็งแรงมีหนำซ้ำนะครับพอเราตั้งเสาทีๆเนี่ยในการก่ออิฐมวลเบาตรงนี้เราทำการก่ออิฐขึ้นมาใหม่นะครับเนื่องจากถ้าเราใช้ผนังร่วมของโครงการนะมันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าผนังร่วมของโครงการแบบนี้เมื่อเพื่อนบ้านต่อเติมใช้ผนังร่วมเหมือนกันนะครับในการยึดเจาะอุปกรณ์ต่างๆยกตัวอย่างเช่นนี่เลยราวแขวนผ้าผนังตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนบ้านเจาะมาสวนเนี่ยเจอกันเนี่ยมันมีโอกาสที่ทำให้เกิดปัญหาได้ปัญหายกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าฝั่งเราไปเจาะฝั่งเขาปูกระเบื้องกระเบื้องเขาอาจจะร่อนอาจจะร้าวได้หรือ ฝั่งเราปูกระเบื้องแบบนี้แล้วเพื่อนบ้านเจาะมากระเบื้องอาจจะร้าวอาจจะหลุดร่อนได้นะครับในส่วนนี้ผมแนะนำว่าให้ก่อผนังใหม่ ผนังในห้องครัวทั้งหมดเราก่อใหม่หมดเลยนะครับก่อตั้งแต่พื้นจนถึงหลังคาเลยเบิ้ลผนังออกมา2ชั้นก่อใหม่ดังนั้นกระเบื้องที่เราปูไม่ว่าจะเพื่อนบ้านจะเจาะสักกี่อย่างก็จะไม่ร้าวไม่แตกไม่ร่อน ที่สำคัญก็คือสามารถฝังปลั๊กไฟไว้ที่ผนังได้ด้วยนี่ปลั๊กไฟฝังผนังสวยงามไม่ต้องเดินรอยนะครับเก็บงานเรียบร้อยนะฮะมีหนำซ้ำเวลาเราติดตู้แขวนเราติดได้เต็มที่เลยเราไม่ต้องกลัวเลยว่านะครับในส่วนนี้จะไปรบกวนหรือกระทบกระเทือนต่อเพื่อนบ้านนะครับในส่วนนี้สบายๆอย่างแน่นอนทีนี้ในส่วนต่อมาเวลาเราก่อผนังใหม่เสร็จแล้วเราก็ทำการมุงแผ่นหลังคาแผ่นหลังคาเนี่ยเราใช้เมทัลชีทนะครับผสมกับไฟเบอร์กลาสนะครับเพื่อที่จะทำเป็นโปร่งแสงนะพอเรามุงแผ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราทำเคาน์เตอร์ครัวเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้นะครับด้วยความยาวที่เป็นตัว L นะจากผนังที่ก่อใหม่จนถึงตัวบ้านเนี่ยเราทำสุดชนเลยอยู่ที่ประมาณ2เมตรและฝั่งที่ยาวกว่าเนี่ยตั้งแต่ผนังนี้ถึงตรง ขอบปลายเคาน์เตอร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ2เมตร40บวกลบนะครับบวกลบถามว่าทำไมต้องบวกลบเผื่อวางตู้เย็นบางคนซื้อตู้เย็นขนาดใหญ่เราก็ลดขนาดเคาน์เตอร์ลงไปนิดนึงบางคนขนาดเล็กแล้วก็เหลือพื้นที่สบายๆบางคนก็สามารถวางเครื่องซักผ้าไว้อย่างนี้ได้เช่นเดียวกันต่อมานะครับในการต่อเติมต่างๆนะครับคุณลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกกระเบื้องได้นะครับกระเบื้องลายต่างๆเนี่ยเป็นกระเบื้องที่คุณลูกค้าเลือกมาเองสามารถ custom ด้วยตัวเองอย่างหลังเนี้ยนะฮะเลือกกระเบื้องเป็นลายไม้เป็นลายไม้ลักษณะลายปาเก้นะแล้วก็กระเบื้องผนังกับเคาน์เตอร์เนี่ยเป็นโทนขาวดำตัดกันนะครับกระเบื้องทุกอย่างซื้อได้ที่โฮมโปรเลยนะฮะผมแนะนำแบบนี้นะครับในการเลือกกระเบื้องอย่างเนี้ยท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเลือกขนาดไซส์เนี่ยที่เท่ากันพอปูออกมาเสร็จเนี่ยมันจะต่อลายกันแล้วมันก็จะเกิดความสวยงามสังเกตนะครับว่าด้านล่างนะครับนี่ตรงนี้เป็นลักษณะลายขาวดำส่วนด้านบนเป็นลายพื้นนะซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะทำให้ลายของกระเบื้องหรือสีของกระเบื้องเนี่ยมีความแตกต่างกันแล้วก็ต่อลายกันสวยงามนะครับอย่างตรงนี้นะครับเน้นแถบก็คือดึงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับเน้นแถบแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นสีพื้นสีเบจไปก็จะให้อารมณ์ให้ความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะคุณผู้ชมนะกระเบื้องนะครับเราให้ในราคาแพ็กเกจก็คือรวมกระเบื้องเรียบร้อยแล้วก็คือคุณลูกค้าสามารถไปเลือกกระเบื้องได้กล่องละไม่เกิน200 บาทถ้าเกินคุณลูกค้าก็ add เงินเพิ่มพอเราเลือกกระเบื้องได้เสร็จแล้วนะครับ top นะครับของเคาน์เตอร์เนี่ยก็สามารถเลือกลายได้เช่นเดียวกันจะเอาข้างบนสีดำข้างล่างสีขาวก็ได้แต่ขึ้นอยู่กับความชอบนะไม่มีถูกไม่มีผิดอย่างอันนี้ผมว่าก็สวยเหมือนกัน top เขาเข้ากับผนังเพราะมีสีดำมาแซมขาเคาน์เตอร์เข้ากับหน้าบานตรงนี้นะครับก็ผมว่าก็ mix and match นะครับก็สวยมากๆเลยแต่หลังนี้ที่พิเศษกว่าหลังอื่นก็คืออุปกรณ์แขวนนะครับนี่อุปกรณ์แขวนตรงนี้เป็นที่คว่ำจานนะครับเวลาล้างเสร็จแล้วนะครับนี่เอามาคว่ำข้างบนน้ำก็จะกระเด็นลงที่ซิงค์ล้างจานหรือถ้ามีถาดรองก็สามารถเทถาดทิ้งลงได้เลยในส่วนต่อมา อุปกรณ์แขวนนี่เลย จะใส่พวกช้อนพวกส้อมนะครับ ตรงนี้ที่แขวนตะหลิวแขวนทัพพีอะไรพวกนี้ได้หมดเลย หรือตรงนี้นี่ก็แขวนกระทะแขวนอะไรได้หมดเลยนะครับ ด้านบนมีไม้ด้วยนี่ครับเขาเรียกว่าเป็นเชลฟ์นะครับ สามารถวางของวางอะไรได้อีก แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตู้แขวน ตู้แขวนก็เปิดออกมานะครับ เป็นช่องเป็นชั้นนะครับ เพิ่มเติมได้เยอะแยะไปหมดเลยนี่ครับนี่ตู้แขวน ในส่วนตรงนี้นะครับในการติดตั้งเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า คุณเนี่ยมีความสูงเท่าไหร่ แล้วคุณจะติดอะไรบ้าง ตรงนี้คุณเจ้าของบ้านสามารถมากำหนดได้เลย มาชี้เลย จะเอาชั้นวางตรงนี้นี่ เอาที่แขวนนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ชี้ได้เลย แต่ถ้าไม่ชี้เราจะติดตามมาตรฐานที่เราเคยติด และก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะ ถ้าจะเปลี่ยนจะมีค่าใช้จ่าย และถ้าเจาะลงไปแล้วกระเบื้องเป็นรอย เราก็ต้องบอกว่าต้องเปลี่ยนกระเบื้องหรือเปล่า ถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าเปลี่ยนก็ต้องซื้อกระเบื้องมาใหม่ ตรงนี้ต้องสำคัญมากๆ ดังนั้นบางหลังอุปกรณ์แขวนเยอะ แนะนำให้คุณเจ้าของบ้านมา custom เอง มาดีไซน์เองเลยนะครับ ว่าจะเอาตรงไหนเอาตรงไหนได้ เราติดให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ตรงนี้เราติดให้ฟรีเลยนะย้ำนะ บางท่านนะครับบอกว่าราคาแพ็กเกจติดให้ฟรีตรงไหนบ้าง ติดในห้องครัวทั้งหมด โซนซักล้างก็ติดให้ อย่างโซนซักล้างหลังนี้ท่านเจ้าของบ้าน นี่มีราวสแตนเลสยืดออกได้ นี่ติดผนังไม่กินพื้นที่ สมมติว่าซักผ้าเสร็จเรียบร้อย นี่ดึงออกมายืดตากเก็บ ไม่ต้องเปลืองพื้นที่แนวราบนะครับ ใช้พื้นที่แนวตั้งในการใช้ประโยชน์ ตรงนี้ เป็นไง วางอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผงซักฟอก น้ำยาถูพื้นน้ำยาล้างจาน วางตรงนี้ได้ อุปกรณ์ของแท้งน้ำปั๊มน้ำนะครับ เราพยายามเอาแนบชิดที่สุด เพื่อที่จะให้เหลือสเปซตรงนี้มากที่สุดนี่เห็นไหมพื้นที่สเปซตรงนี้จะมากที่สุด ดังนั้นตรงนี้มันจะไม่อึดอัดแล้วก็จะไม่แคบจนเกินไปนะครับ บางคนถามว่าแล้วแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าวางลงไปแล้วเนี่ยมันจะวางอะไรได้บ้าง อย่างด้านนอกตรงนี้นะครับ นี่เรามีจุดปลั๊กไฟท่อน้ำทิ้ง ตรงนี้สามารถวางเครื่องซักผ้าได้ บางคนถามว่าอ้าวแล้วเครื่องซักผ้าจะเปียกฝนไหม นี่เลยนะครับ หลังคาแบบพิเศษ ตรงนี้เราเลือกช่องระบายไม่ต้องใหญ่มาก เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ ปกติเราจะทำยาวมาเต็มใช่ไหม ตรงนี้เราทำเล็กๆพอ แต่ผมบอกตรงๆนะ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ผมอยากให้ในมุมมองผมนะ ผมอยากให้เครื่องซักผ้าเนี่ยอยู่ในห้องครัว แล้วตรงนี้ไม่ต้องวางเครื่องซักผ้า แต่ถ้าใครบอกว่าเครื่องซักผ้าอยากวางไว้ข้างนอกได้ไหม ได้ โดนฝนได้ไหม เอาผ้าคลุม ใครที่อยู่คอนโดนะ ชั้น 20 30 หรือชั้น 10 ขึ้นไปเนี่ย เวลาฝนตกหนักๆยังไงคุณวางเครื่องซักผ้าที่ระเบียง เครื่องซักผ้าคุณก็ต้องโดนฝนอยู่แล้ว ตรงนี้ผมอยากให้คุณเข้าใจว่าเครื่องซักผ้าเนี่ยมันสามารถไว้ภายนอกได้ แต่ต้องดูแลรักษามันหน่อยจะได้ยืดอายุการใช้งาน ด้านนอกถ้าไม่จำเป็นอย่าวางเครื่องซักผ้าให้วางไว้มุมนี้ของเคาน์เตอร์ครัวเลยนะครับ เราสามารถต่อก๊อกน้ำท่อน้ำทิ้งให้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็วางตู้เย็นในตัวบ้านนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่ามีตู้เย็น2ตู้ในตัวบ้าน1ในห้องครัว1แล้วก็เครื่องซักผ้าเอาไว้ด้านนอกได้ไหมก็ได้ ก็จะสามารถดีไซน์หลังคาเนี่ยเป็นหลังคาแบบนี้ก็ได้นะครับ มีโซนโปร่งนิดนึงเพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเท เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลาคุณทำอาหารนะครับ ฮูดดูดควันของคุณเนี่ยจะเป่าออกทางนี้คุณผู้ชมนี่เล ย ฮูดดูดควันจะเป่าออกทางนี้นะครับ ซึ่งเวลาทำอาหารแล้วเนี่ยเมื่อเปิดฮูดเสร็จลมเป่าทางนี้นะครับ แล้วลมร้อนก็จะลอยขึ้นลอยขึ้นมันก็จะออกรูนี้นะครับบางคนถามว่าจริงหรือเปล่ามันออกรูนี้จริงหรือเปล่าจริงนะฮะเพราะว่าความร้อนจะลอยขึ้นข้างบนเสมอ ความร้อนถามว่าฮูดมันร้อนเหรอร้อนดิครับเพราะว่าเราประกอบอาหารนะครับควันร้อนลมร้อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะฮะก็จะดูดขึ้นไปแล้วก็เป่าออกข้างนอก ท่อฮูดนะครับท่อย่นจะถูกซ่อนอยู่ใต้ฝ้าทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้เราดีไซน์ออกแบบให้คุณลูกค้าทุกๆหลังนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์และสามารถใช้งานได้จริงนะแพ็กเกจรวมทุกอย่างแล้ว ยกเว้นเตาแก๊สฮูดดูดควัน แล้วก็อุปกรณ์แขวนทั้งหมดนี้ไม่ได้รวมนะครับ กระเบื้องซิงค์ล้างจานหน้าบานรวมหมดแล้วนะครับซิงค์ล้างจานอาจจะไม่ได้อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งหลุมมีปีกข้างๆเอาไว้พัก แต่ถ้าคุณไม่ชอบของเราเราสามารถ refund คืนเงินให้คุณแล้วคุณไปซื้อมาเองได้ หน้าบานแบบนี้ถ้าคุณชอบแบบนี้คุณจะได้แบบนี้เลย แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ชอบหน้าบานแบบนี้เรา refund คืนเงินให้คุณไปซื้อหน้าบานมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เป็นประตูกระจกสไลด์นะครับ สไลด์สลับนะ สามารถเปิดนะครับได้2ฝั่งเลยนี่ฝั่งนี้ก็เปิดได้นะครับนี่เห็นไหมได้2ฝั่งเลย แต่ส่วนมากจะใช้กันฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวามือหรือฝั่งที่ติดกับตัวบ้านนะครับ ตรงนี้นะถ้าคุณบอกว่าเปิดแล้วอยากระบายอากาศนี่ปิดมุ้งลวดสิยุงจะได้ไม่เข้า เห็นไหมนะครับโซนซักล้างนะครับ ตรงกับห้องนอนผู้สูงอายุนะครับ เวลาเปิดหน้าต่างอากาศก็จะถ่ายเทนะครับ จากหลังคาด้านบนนี้เลยนะครับ ที่เราดีไซน์เอาไว้นะครับ ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับงานต่อเติมห้องครัว2 สเต็ปสำหรับทาวน์โฮมหลังกลางนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะ หวังว่าคลิปใหม่ๆนะครับ เราจะผลิตแบบคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมาก็อยากให้ติดตามกันนะครับใครอยากต่อเติม add ไลน์ได้เลย ID ไลน์อยู่ใต้คลิป หรือโทรที่เบอร์ 0881044888 นะครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ